อ้าววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง ภาคแรกจนถึงภาค หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ครับก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เนี่ยครับ เล่นได้ทุกเวอร์ชันเลยครับ อ่ะให้กด Download ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับอ่าขึ้นมาแล้วครับคลิปไปนะครับ
อ่าหลังจากที่ตัด
อ่า ได้มาแล้วครับ ลากใส่ก้อนนี้ตอบเลยครับ อ่า ขึ้นมาแล้วก็กดคลิกไปเลยครับ กด run ครับ อ่ากดนิกต่อไปครับ ต่อไปครับ จะเลือกอันไหนก็ได้ครับ ผมเลือกอันนี้ครับ ต่อไปครับ จะลงไว้ที่ไหนก็ คุณเลือกเองครับ ผม เลือกอันนี้ครับกดต่อไปครับ กดเริ่มครับ มันก็จะ install ให้เลยครับ แต่ผมไม่ install ครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวผมจะมาทำแบบช้าๆให้ดูนะครับ โอเค